หิวนะครับเนี่ยหิวนะครับจะร้องแบบนี้นะครับผมเวลาเขาหิวนะครับ ดูครับ ขี้อ้อนนะครับผมพลายธันวาครับครับ ครับ กลางคืนเราก็ไม่มีอาหารไว้รอง สำรองรองรับนะครับผมเป็นช้างตกงานนะครับผม เพราะว่าไม่มีแปลงหญ้านะครับผม เรา ครับก็จะเดินทั้งคืนนะครับ ครับ ไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับกับพลายธันวาสุดหล่อนะครับผม เดี๋ยวก็พ่อควานก็จะพาออกไป เ เดินหากินตาม ธรรมชาตินะครับผมก็จะต้องเลี้ยงเอานะครับผมเพราะว่าเขาปลูกไม้ยูคาเยอะครับปล่อยไม่ได้ครับเดี๋ยวก็ไปหักต้นไม้หักอะไรของเขาหมดนะครับผม ปลูกไม่ได้นะครับต้องเฝ้าเอาครับต้องปล่อยแล้วก็ไปนั่งเฝ้าเลี้ยงเอาครับผม ครับ ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ เช้าครับกลางคืนเราก็ล่ามไว้อย่างนี้ทั้งคืนนะครับผมก็จะ ตอนเช้าก็เลี้ยงเอาครับปล่อยเลี้ยงเอา นั่งเฝ้าเอาครับ เขามีแต่ต้นไม้ต้นยูคาเยอะครับ ปล่อยไม่ได้ครับเหยียบของเขาหักบดทำลายของเขาหักบดอีกเสียหายอีกครับผมต้องรับผิดชอบอีกครับ ก็ ครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับกับพลายธันวาสุดหล่อครับผม